สวัสดีครับ สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านครับ มาพบกับ สมาชิกท่านผู้ชมกันคลิปนี้ผมก็ได้นำหวยฮานอยงวดประจำวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงคลิปให้กับสมาชิกดูเป็นการประกอบการตัดสินใจครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการสรุปเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหวยฮานอยเพื่อหาเลขตัวเด่นจับคู่สามตัวสองตัวบนล่างเป็นแนวทางการหาข้อมูลสลากหวยฮานอยพิเศษปกติ วี ไอ พี เท่านั้นโปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยฮานอยงวดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนกันก่อนนะครับผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษ ทำการออกในเวลา สิบ เจ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ด สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเลขไทยสามตัวบนออกเจ็ดสามศูนย์ สองตัวบนสามศูนย์เลขไทยสองตารางแปดสามผลการออกสลากหวยฮานอยปกติทำการออกในเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเลขไทยสามตัวบนออกเก้าหนึ่งเจ็ด สองตัวบนหนึ่งเจ็ดเลขไทยสองตารางห้าสี่และผลการออกสลากหวยฮานอย วี ไอ พี ทำการออกในเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเลขไทยสามตัวบนออกศูนย์ สาม สาม สองตัวบนสาม สามเลขไทยสองตารางเจ็ดหนึ่ง นี่เป็นผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษปกติ วี ไอ พี งวดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนครับ มาสรุปเลขเด่นนะครับประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย ผมได้นำเลขไทยสามตัวบนของหวยฮานอยปกติครับซึ่งออกเก้าหนึ่งเจ็ดนะครับมาเป็นแนวทางการคำนวณหาเลขเด่นในแต่ละหลักครับดูที่หลักร้อยก่อนนะครับหลักร้อยนำเลขเก้าคำนวณครับหาเลขเด่นประจำหลักร้อยได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณไว้แล้วสี่ตัวครับสี่ตัวคำนวณได้มีหนึ่ง สี่ ห้า เก้าครับหนึ่ง สี่ ห้า เก้า หลักสิบครับนำเลขหนึ่งครับคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักสิบ ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณไว้สี่ตัวครับสี่ตัวมีสาม สี่ แปด เก้า สาม สี่ แปด เก้าและหลักหน่วยนำเลขเจ็ดคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยครับได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณไว้สี่ตัวครับสี่ตัวมีหนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ ห้า เก้า หนึ่ง สี่ ห้า เก้านี่เป็นเลขเด่นนะครับประจำหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยหวยฮานอยงวดประจำวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนครับมาดูการจับคู่ชุดสองตัวบนครับผมนำหลักสิบสี่ตัวนะครับสาม สี่ แปด เก้าจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวหนึ่ง สี่ ห้า เก้าก็จะได้ชุดสองตัวบนหวยฮานอยดังนี้ครับสามวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับจะได้สาม หนึ่ง สาม สี่ สาม ห้า สาม เก้า สี่วางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับจะได้สี่ หนึ่ง สี่ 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 ห้า สี่ เก้าครับแปดวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวนะครับจะได้แปด หนึ่ง แปด สี่ แปด ห้า แปด เก้า เก้าวางหลักสิบครับจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวได้เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าเก้า รวมทั้งหมดในชุดสองตัวบนจับคู่ได้สิบหกชุดครับนี่คือชุดตรงตรงสองตัวบนของหวยฮานอยมาลุ้นกันนะครับว่าสิบหกชุดนี้จะเดินตามสูตรหรือไม่ครับส่วนชุดเด่นครับผมก็จะสรุปตัดจากสิบหกชุดให้กับสมาชิกดูนะครับดูที่หลักสิบครับหลักสิบตามสูตรคณะสี่ตัวครับสาม สี่ แปด เก้าครับสาม สี่ แปด เก้า ดึงเด่นสองตัวครับดึงเด่นสองตัวก็คือดึงเลขแปดครับดึงเลขแปดและดึงเลขเก้า สองตัววางที่ หลักสิบครับส่วนหลักหน่วยสี่ตัวครับมาดูหลักหน่วยครับหนึ่ง สี่ ห้า เก้าครับหนึ่ง สี่ ห้า เก้าดึงสองตัวครับดึงเลขหนึ่งครับดึงเลขหนึ่งและดึงเลขห้าครับวางที่หลักหน่วย ผมก็จะนำหลักสิบสองตัวครับแปดและเก้าจับคู่หลักหน่วยสองตัวหนึ่งและห้าครับก็จะได้ชุดเด่นสองตัวบนหวยฮานอยดังนี้ครับชุดเด่นสองตัวบนที่สรุปจับคู่ไว้ก็มีแปด หนึ่ง แปด ห้า เก้า หนึ่ง เก้า ห้า สี่ชุดครับแปด หนึ่ง แปด ห้า เก้า หนึ่ง เก้า ห้า สี่ชุดในสี่ชุดนี้เป็นชุดสรุปเด่นตัดมาจากสิบหกชุด สองตัวบนมาเลื่อนครับในสี่ชุดเด่นนี้จะมาหรือไม่ได้อยู่ในกลุ่มสิบหกชุด สมาชิกท่านใดที่มีสูตรคำนวณก็นำมาเทียบมาชนครับจะได้ตัวเด่นตรงแก่ท่านครับมาดูชุดสามตัวบนต่อครับชุดสามตัวบนผมก็จะนำหลักร้อยครับดูที่หลักร้อยกันนะครับหลักร้อยตามสูตรคำนวณสี่ตัวครับหนึ่ง สี่ ห้า เก้าครับหนึ่ง สี่ ห้า เก้าผมดึงสองตัวครับดึงเลขหนึ่งครับดึงเลขหนึ่งและดึงเลขห้าวางในตำแหน่งหลักร้อยนะครับผมจะนำหนึ่งและห้า สองตัวครับมาจับคู่กับชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดแปด หนึ่ง แปด ห้า เก้า หนึ่ง เก้า ห้าก็จะได้ชุดสามตัวบนหวยฮานอยดังนี้ครับในชุดสามตัวบนที่สรุปจับคู่ไว้ครับหนึ่งวางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดเด่นหนึ่ง แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า ห้าครับห้าวางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดนะครับจะได้ห้า แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ดูทั้งหมดในชุดสามตัวจับคู่ได้แปดชุดครับนี่คือชุดตรงตรงสามตัวของหวยฮานอยมาลุ้นครับว่าแปดชุดนี้จะเดินตามสุดหรือไม่ครับมาดูการสรุปชุดเน้นชุดรองครับในชุดสองตัวบนก่อนนะครับชุดสองตัวบนจากสูตรคำนวณจับคู่แปด สี่ชุดครับ แปด หนึ่ง แปด ห้า เก้า หนึ่ง เก้า ห้าครับเด่นที่สุดเน้นไปที่แปด หนึ่งครับเน้นไปที่แปด หนึ่งนะครับเด่นที่สุดครับรองมาที่เก้า หนึ่งครับเน้นแปด หนึ่งรองเก้า หนึ่งนี่คือชุด เด่นรองสองตัวบนครับส่วนในชุดสามตัวบนทั้งหมดแปดชุดครับแปดชุดนี้ครับเด่นที่สุดผมเน้นไปที่หนึ่ง แปด หนึ่งครับเด่นที่สุดครับเน้นไปที่หนึ่ง แปด หนึ่งครับ รองไปที่ห้า เก้า หนึ่งครับรองที่ห้า เก้า หนึ่งครับ รองห้า เก้า หนึ่งเน้นหนึ่ง แปด หนึ่งรองห้า เก้า หนึ่งนี่คือชุดเน้นชุดรองเลขท้ายสามตัวบนหวยฮานอยสองชุดครับหนึ่ง แปด หนึ่งและห้า เก้า หนึ่ง สองตัวบนสองชุดแปด หนึ่งและเก้า หนึ่งนะครับมาได้ทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ วี ไอ พี แนวทางสูตรคำนวณเน้นไปที่ฮานอยปกติรอบ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับนี่คือเลขท้ายสองตัวบนและสามตัวบนครับมาดูที่เลขเด่นสองตัวล่างกันต่อครับ เลขท้ายสองตารางหวยฮานอยปกติงวดล่าสุดครับยี่สิบเอ็ดกันยายนออกห้าสี่ครับล่าสุดออกห้าสี่นะครับมาดูสูตรคำนวณหลักสิบหลักหน่วยครับหลักสิบผมนำเลขห้าคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักสิบได้เลขเด่นจากสูตรที่ผมคำนวณไว้แล้วสี่ตัวครับสี่ตัวคำนวณไว้มีสอง สาม เจ็ด แปด สอง สาม เจ็ด แปดครับหลักหน่วยครับนำเลขสี่คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณไว้สี่ตัวครับสี่ตัวมีหนึ่ง สอง หก เจ็ด หนึ่ง สอง หก เจ็ดนี่เป็นเลขเด่นนะครับประจำหลักสิบและหลักหน่วยเลขท้ายสองตารางหวยฮานอยครับในหลักสิบสี่ตัวครับสอง สาม เจ็ด แปดครับสอง สาม เจ็ด แปดผมดึงสองตัวครับดึงสองตัวดึงเลขเจ็ดครับและดึงเลขแปดวางที่หลักสิบครับหลักหน่วยสี่ตัวครับหนึ่ง สอง หก เจ็ดครับหนึ่ง สอง หก เจ็ดดึงสองตัวครับดึงเลขหนึ่งครับและดึงเลขหกวางที่หลักหน่วยครับผมจะนำหลักสิบสองตัวครับ เจ็ดและแปดจับคู่หลักหน่วยสองตัวหนึ่งและหกก็จะได้ชุดสองตาราง หวยฮานอยดังนี้ครับชุดสองตารางที่สรุปจับคู่ไว้ครับมีเจ็ด หนึ่ง เจ็ด หก แปด หนึ่ง แปด หก สี่ชุดครับเจ็ด หนึ่ง เจ็ด หก แปด หนึ่งและแปด หก สี่ชุดในสี่ชุดนี้ครับเด่นที่สุดผมเน้นไปที่แปด หนึ่งครับเน้นที่แปด หนึ่งรองที่แปด หกครับเน้นแปด หนึ่งรองแปด หกนี่คือเลขเด่นสองตารางของหวยฮานอยมาได้ทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติ วี ไอ พี นะครับแนวทางสูตรคำนวณเน้นไปที่ฮานอยปกติรอบ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับมาดูการสรุปนะครับหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ วี ไอ พี ในงวดประจำวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมได้สรุปนะครับในเลขเด่นสองตัวบนล่างจากสูตรคำนวณจับคู่ไว้มีดังนี้ครับในชุดสองตัวนะครับมีทั้งหมดนะครับจะมี แปด หนึ่ง แปด ห้า เก้า หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หก แปด หนึ่ง และแปด หกครับทั้งหมดแปดชุดในแปดชุดนี้จะมีตัวเลขที่ซ้ำกันอยู่สองชุดนะครับมีแปด หนึ่ง สองชุดนะครับแปด หนึ่ง สองชุดสองครั้งนะครับจากนั้นก็จะเหลืออยู่ที่นะครับเจ็ดชุดครับในเจ็ดชุดนี้เป็นเลขเด่นของหวยฮานอยนะครับมาได้ทั้งสองตัวบนทั้งสองตารางทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ วี ไอ พี ครับเด่นที่สุดก็คือแปด หนึ่งครับเลขซ้ำกันอยู่ครับเด่นที่สุดแปด หนึ่งมาลุ้นครับว่าเลขที่ลงท้ายนี้แปด หนึ่งจะมาหรือไม่นี่คือข้อมูล นะครับในชุดสองตัวบนล่างครับมาดูการสรุปชุดเน้นครับสามตัวบนเด่นที่สุดเน้นไปที่หนึ่ง แปด หนึ่งครับเน้นไปที่หนึ่ง แปด ถึงสองตัวบนเน้นแปด หนึ่งครับสองตารางเน้นแปด หนึ่งครับจากนั้นแปด หนึ่งเด่นทั้งบนทั้งล่างครับมาดูที่ชุดรองครับสามตัวบนครับรองมาที่ห้า เก้า หนึ่งครับสองตัวบนรองเก้า หนึ่ง สองตัวล่างรองแปด หกครับนี่คือชุดเน้นรองสามตัวบนสองชุดนะครับสองตัวบน และสองตัวล่างครับมาดูที่เลขวิ่งลอยครับเด่นบนเน้นเลขหนึ่งครับเด่นล่างเน้นเลขแปดครับหนึ่งบนแปดล่างนี่คือเลขวิ่งครับในชุดเน้นชุดรองสองตัวบนสองล่างพร้อมทั้งเลขวิ่งก็ยังมีแปด หนึ่ง หนึ่ง แปดครับแปด หนึ่ง หนึ่ง แปดครับเก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด หก หก แปดพร้อมทั้งเลขวิ่งบนล่างจับคู่ก็จะได้ หนึ่งแปดแปดหนึ่ง เป็นเลขเด่นที่สุดของหวยฮานอยในงวดประจำวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนครับมาได้ทั้งสามฮานอยครับทั้งพิเศษปกติและ วี วี ครับแนวทางสูตรคำนวณเน้นไปที่ฮานอยปกติรอบ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับนี่คือข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้งสามฮานอยที่ผมได้นำมาลงคลิปให้กับสมาชิกดูเป็นการประกอบการตัดสินใจสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านครับโปรดใช้การพิจารณญาณก่อนตัดสินใจตัวเลขทุกเลขเป็นเลขสูตรคำนวณเท่านั้นสูตรคำนวณสูตรนี้จะมาตามสูตรออกตามสูตรหรือไม่ต้องรอติดตามผลกันออกสลากหวยฮานอยทั้งสามฮานอยกันได้งวดประจำวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนครับขอบคุณสมาชิก Star Today ทุกท่านทุกคนทุกแรงจริงครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดการคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติฮานอย วี ไอ พี งวดประจำวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงคลิปให้กับสมาชิกดูเป็นการประกอบการตัดสินใจ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆนำมาลงคลิปให้กับสมาชิกได้ติดตามและชมกันอีกในคลิปต่อไปครับขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ